วันนี้นะคะมีพัสดุส่งมาถึงในวันปีใหม่ค่ะ ตอนแรกก็เอ๊ะอะไรกันนะส่งมาให้ มาจากกรมการท่องเที่ยวนะคะ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ เอเป็นอะไรนะ พัสดุมารอเราตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวลองเปิดออกมาดูก่อนนะ เป็นอะไรอ๋อ เป็นของกรมการท่องเที่ยวค่ะ ค่ะอ๋อเป็นใบประกาศนะคะ กรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ส่งมาให้กรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาออกใบรับรองนี้เพื่อให้ เอ เอช Fine Jewelry นะคะ ถนนนิมมานเหมินได้รับการรับรองมาตรฐานให้บริการในสถานที่จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกสินค้าอัญมณีโดยเฉพาะนะคะ ตัวนี้เป็นใบรับรอง อ่าเริ่มตั้งแต่ปี หกหก นะคะ ไปจนถึงปี หกเก้า เลยค่ะ อย่างที่อย่างที่ทราบกันแล้วนะคะว่าร้านของเราเนี่ยได้รับใบรับรองแบบนี้ของกรมการท่องเที่ยวมาเนี่ยเป็นเวลา สิบ ปีซ้อนแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นใบล่าสุด มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยค่ะ อืมวันนี้เป็นข่าวดีเลยนะคะสำหรับปีใหม่นี้ใช่ไหมเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
พอมาถึงที่ร้านตอนเช้าก็ ที่โรงแรมเขามาส่งให้นะคะ บอกว่ามีพัสดุมาแล้วก็เปิดดูเอ๊ะอะไรนะอ๋อเป็นรางวัลของเรานี่เองค่ะ
ปีนี้เราก็ได้รับรางวัลสิบปีซ้อนแล้วนะคะ
เยี่ยมมากเลย ถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับปีใหม่เลยค่ะ